แต่ว่าเวลาที่พวกฉันน่ะเสียงดังอะเธอก็แบบทุลา
ณัฐมนคุณกิฟต์ คุณนาตาลี คุณพลอยนภา
น้อยซี่อ่ะน้องพี่เมื่อกี้น้องพี่น้อยซี่มาก
เมื่อกี้ นัทมนขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะคะ คุณนาตาลี
เห็นไหม เอา
อุ้ยระวังระวังระวัง ไม่กรีดแบบนี้ไม่เอาน้องพีไม่กรีดแบบนี้ลูก เสียงดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวชนน้องเดี๋ยว
เอาถุงไหม ไม่ไหว
ชนน้อง
ไอ้วาไอ้วาไม่ได้เขานะ
อยากอยากแต่ว่าแรงไม่ถึง